สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เป็นไงมะเขือเปราะที่เพาะจากเมล็ด มะเขือเปราะม่วงที่เพาะจากเมล็ด นี่เขาออกมาให้เรากินเยอะแยะแต่แปะเป็นลมเลยเนี่ย แล้วก็เราก็จะเหลือ ลูกเก็บลูกแก่ๆเอาไว้อีก เก็บเมล็ดพันธุ์ไปขยายต่อ นี่ ทีนี้ต้องดูแลเขาให้ดีๆ การดูแลของเราเนี่ย เป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ อันนี้คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาไว้ฉีดพ่น ผสมน้ำครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่ง จุลินทรีย์ครึ่งหนึ่ง แล้วก็มาบำรุงพืช ช่วยไล่แมลงด้วย เขาจะทำให้ติดดอกออกผลดี เข้าใจไหม นี่ มือใหม่หัดปลูกยังไม่รู้ อันนี้ทำคลิปให้รุ่นลูกหลานเหลนหลนของเราได้ดูได้ชมกันนะจ๊ะ เนี่ยฉีดเข้าไป ขยันฉีดหน่อย โอ้นี่ถ้า ใครมีเวลานะ สามารถแบบ ฉีดได้ทุกวันเลย จริงๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย โอ้โห สารพัดประโยชน์ ไม่เป็นอันตรายด้วย มีของศิรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นโผล่มาเลย เนี่ยมันทำให้พืชเรา เขียวสดงดงามด้วยนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เราจะมีเห็นไหมเห็นอะไรไหมเห็นตัวต่อไหมตัวต่อไปไหนนี่นี่นี่ฮะ นี่ ถ้าเราฉีดแบบนี้แล้วอ่ะ ตัวต่ออาจจะไม่มานะ แต่พักเดียวเอง แต่เนี่ยช่วยไล่มดไล่แมลงได้ด้วย ทีนี้ มันจะมีข้อดีข้อเสียไง ตัวต่อที่พวกผึ้งเขาจะช่วยมาผสมเกสรเข้าใจป่ะ เขาก็ไม่ชอบกลิ่นไง เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะเนี่ย ฉีดเข้าไป ป้องกันเพลี้ยแมลงได้ นี่เขาบำรุงดอกด้วยนะ พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย บำรุงดอกได้เป็นอย่างดีเลย บ้านใครส้วมตันท่อตันอ่างล้างจานมีเศษอาหารอุดตันเอาเนี่ยไปเทใส่ จุลินทรีย์มันไปช่วยย่อยสลายมันไปเก็บกินนู่นนี่นั่น ย่อยหมดอะ อุ้ยติดดอกเยอะดีนะ ปลูกได้ก็ต้องดูแลเป็นนะจ๊ะทุกคน เนี่ย เอามาทำ ไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะใช้ไข่ฟองเดียวก็ได้ ได้ตั้ง5 ขวดเนี่ย วิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะ หลายคนก็ยังไม่รู้จักนะจ๊ะทำไว้ให้มือใหม่หัดปลูกได้ดูนะ เข้าใจใช่ไหม รุ่นลูกหลานเหลนหลนของพวกเราเนี่ยแหละ เขาจะได้ เรียนรู้ จากช่องพวกเราในช่วงที่เราเกษียณไปแล้ว <laughs> เข้าใจใช่ไหม งาม เนี่ยออกลูกให้เรากินเก็บกินได้ บ่อยมากเลย ดูแลดีๆก็อยู่ได้ เป็นปีๆ พอเขา ดูโทรมๆก็ตัดแต่งทำสาวเขาใหม่ เขาก็จะแตกมาให้เรากิน อีก จนกว่าเขาจะหมดอายุไขอ่ะจนกว่าราก เขาจะไม่แตกหากินแล้วเหมือนคนแก่ ใช่ป่ะ เหมือนพวกเราอ่ะ แก่เฒ่าชราไปเงี้ย ร่างกายไม่ค่อยรับอาหารแล้ว ก็ หมดอายุไข เป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ วันนี้รวยพรุ่งนี้จน นะ วันนี้ สุขภาพแข็งแรงพรุ่งนี้ล้มป่วย เอาแน่เอานอนไม่ได้ชีวิตดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ ไปละ แค่นี้นะ